สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทำรอบใบปีนี้ได้กี่รอบกันแล้ว <laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะ พา มา เรียนรู้วิธีการดูแลทุเรียนในระยะที่เขาเป็นใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนก็คือใบเพิ่งจะแทงยอดออกมาเป็นใบดาบ จนถึงระยะ ที่เป็นใบเพสลาดก็คือ ใบโตเต็มที่แต่อยู่ในระยะแก่ตัวนะครับ ผม ได้รับสายโทรศัพท์ เยอะมากนะครับเกี่ยวกับ ทุเรียนแทงยอดออกมาแล้ว ทุเรียนไม่โตไม่สวยใบไม่สวยใบเหลืองใบ ไม่ครึ่งใบไม่ขอบใบ แล้วก็ร่วงหล่นลงมานะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ มาไข ปัญหาตรงนั้นให้มันกระจ่างในคลิปนี้นะครับ พยายามที่จะฟังให้จบนะครับเพราะว่าผม เป็นคนที่จะ พูดอะไรเนี่ย คนเข้าใจค่อนข้างจะยากผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมพยายามที่จะ พูดอธิบาย ให้มันละเอียดนะครับคลิปมันก็เลยยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค หลายท่านเลยที่ใบทุเรียนเนี่ย แตกยอดออกมาอ่อนๆ เสร็จแล้วท่านเนี่ยไปฉีดฮอร์โมนเนี่ย ถี่เกินไป อย่างเช่น อาทิตย์ละครั้ง3วันฉีด4วันฉีด ตรงนั้นไม่สมควรนะครับไม่เหมาะเลยไม่เหมาะอย่างยิ่งเลย นะครับ ผมเข้าใจแหละว่า ทำตาม หลายๆท่านแนะนำมาท่านหนึ่งเนี่ยอาจจะดูคลิป YouTube เนี่ย สัปดาห์หนึ่ง หลายท่านมากเลย แล้วได้รับความรู้มาว่าไอ้ฮอร์โมนตัวนั้นดียาตัวนี้ดีปุ๋ยตัวนั้นดี เราก็พยายามอยากให้ทุเรียนเราเนี่ยสวยก็เลยเอาไปฉีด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 ใครว่าอะไรดีเนี่ยฉีดหมดเลย ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าฮอร์โมนทุกตัวมันดีหมดครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนมันดีหมด สาระสำคัญมันอยู่ที่ธาตุอาหารเราดูแล้วธาตุอาหารมันเยอะมันให้มาเยอะเราใช้ได้นะครับแต่เราอย่าใช้ในปริมาณที่มากเกินไป ไม่ควรที่จะฉีด ฮอร์โมนบ่อยนะครับ อย่างต่ำต้อง15วัน จะเป็นทุเรียนเล็ก2ปี3ปี อย่างต่ำต้อง15วัน ผมทำที่สวนมา อย่างต่ำๆผมฉีดเลยคือรอบหนึ่งเนี่ยห่างกัน15วันนี่คืออย่างต่ำนะครับ ปกติบางรอบนี่ผมลากไป20เกือบ1เดือนต้องดู ใบเขาด้วยนะครับว่าใบมัน ตอนนั้นอยู่ในระยะไหนนะครับเหมาะที่จะฉีดปุ๋ยอีกหรือเปล่าเราต้องดูถึงอายุของใบด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เราฉีดทุก5วัน7วันมีปัญหาแน่นอน ยอดอ่อนเขายังไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้นะครับยังไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้เราไปฉีด ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบเนี่ย ฉีดใส่เขา ในปริมาณที่มากแล้วก็บ่อย ทำให้ใบของเขาเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับใบไหม้ไปครึ่งนึงบ้างแหละไม่โตบ้างร่วงหล่นบ้าง นั่นแหละครับ ปัญหาเกิดจากที่เราฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยบ่อยเกินไป โอ้ยยุงเยอะด้วย วันนี้เริ่มจะค่ำแล้ว โอเคครับต่อกันเลย พอ ใบเขาแทงเป็นใบเพสลาด เอ้ยขอโทษครับแทงเป็นใบดาบ นะครับทิ้งระยะ ไว้ประมาณสัก เกือบ1 เดือนใบเขาจะโตเป็นใบเพสลาด ในระยะนั้นนะครับเราควรที่จะฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ยาฆ่าเพลี้ยแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลยเรื่องทางใบ ที่เขายังเป็นยอดอ่อนอยู่ไม่ควรที่จะเอาฮอร์โมนเนี่ยไปฉีดซ้ำอีกรอบนึง ฉีดปุ๊บ ไม่เชื่อลองดู ฉีดเนี่ยทุก5 วันลองฉีดดู ผมว่ามีปัญหาแน่นอนใบยอดอ่อนๆเนี่ยไหม้ นะครับไหม้แล้วก็ร่วงทุเรียนไม่โต 100% ครับเพราะว่าที่สวนนี่ผมทดลองแล้ว กับ ผมทดลองแค่ต้นเดียว ผมฉีดฮอร์โมนทุก5 วันเลย5 วัน7 วันฉีด5 วันฉีด7 วันฉีด ไม่โตครับใบนี้ไม่ แต่กับต้นอื่นๆผมฉีดในระยะ15ถึง30 วันเนี่ยมันก็แล้วแต่ช่วงใบของผมด้วยแต่ต่ำๆคือ15 วันผมฉีดทีหนึ่ง และผมไม่ได้ฉีดปริมาณที่เยอะ ผสมในปริมาณที่บางๆแต่ฉีดอย่างสม่ำเสมอผลอย่างที่ท่านเห็นครับ ใบมีความสมบูรณ์เขียวแล้วก็สวย นะครับตรงนี้เป็นประสบการณ์จากสวนผมเลย งั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง นะครับสรุปให้ฟังแล้วกัน ไอ้ทุเรียนพอแทงยอดออกมาเป็นใบดาบ ฉีดยาฆ่าแมลง นะครับฉีดยาฆ่าแมลงดักไว้ทิ้งไว้สัก5 วันยาฆ่าแมลงมาซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับหรือจะ ฉีดพวก ยาฆ่าเพลี้ยก็ได้นะครับ ยาฆ่าเพลี้ยเดี๋ยวพวกตัวยาพวกอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับ พอฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยเสร็จไว้แล้วทิ้งไว้ให้ใบเขาเนี่ยกางเต็มที่ กางเต็มที่เนี่ยกางใบใหญ่ๆอย่างนี้แหละแต่ว่า มันยังอยู่ในระยะแก่ตัว ก็คือใบเพสลาดนั่นเองนะครับ ให้เรานำฮอร์โมนตัวเดิมนั่นแหละที่เราฉีดเร่งยอดครั้งแรกนะ มาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่ง ฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็บวกด้วยยาฆ่าแมลง นะครับ แค่นั้นครับผมวิธีการดูแลใบที่สวนมีแค่นั้นครับ ผมไม่ได้ฉีดปุ๋ยเยอะนะครับไม่ได้ฉีดบ่อย ฉีดอย่างต่ำ15 วันทีหนึ่ง สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับคือ ทุเรียนที่มีปัญหากันน่ะที่แทงยอดออกมาแล้วใบร่วงใบหล่นใบไหม้น่ะ ผมสอบถามแล้ว 100% เลยทุกสวนเลยคือฉีดฮอร์โมนทางใบ ถี่เกินไป วันนี้ดูคลิปเจ้านี้แนะนำปุ๋ยฮอร์โมนตัวนี้มา ก็ไปหาซื้อมาฉีด อีก2 วัน 3 วันไปดูคลิปอีกเจ้าหนึ่งแนะนำ ตัวนี้มา ก็ไปซื้อมาฉีด ฉีดในปริมาณที่มากใบก็เลยเกิดความเสียหายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมจะพูด ให้ฟังก็คือ ประโยชน์ของสารจับใบแล้วก็โทษ สารจับใบมีทั้งโทษและประโยชน์นะครับ ผมจะ อธิบายอย่างนี้ฟังนะครับก็คือสารจับใบเนี่ย ถ้าเกิดเราผสมในปุ๋ยในฮอร์โมน นะครับไอสารจับใบเนี่ยมันมีคุณสมบัติทำให้มันเกาะ เนี่ยโดนฝนโดนอะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะ ร่วงหล่นออกจากใบ ถ้าเกิดเราผสมปุ๋ยในปริมาณที่เข้มข้นเข้าไปนะครับ รับรองเกิดความเสียหายแน่นอน เพราะว่าสารจับใบเนี่ยมันทำให้ปุ๋ยเนี่ย ทำให้ปุ๋ยและฮอร์โมนเนี่ยเกาะตามใบ นะครับถ้าเกิดมันมีปริมาณที่มากใบเนี่ยก็จะเกิดความเสียหาย ใบไหม้ไหม้ตรงขอบ ไหม้ตรงปลายใบ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ทิ้งคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะ ทำคลิปอีกนะครับ เดี๋ยว ปีนี้ในกำหนดการผมว่าจะทำรอบใบอยู่ที่3รอบแต่ดูๆแล้วมันน่าจะได้ 4-5 รอบนะครับสำหรับใครที่ตามไม่ทันตั้งแต่รอบใบแรก เดี๋ยวรอติดตามนะครับคลิปใหม่นะครับ ผมจะพาทำรอบใบที่4ทีนี้ รอบใบที่3ผมเนี่ย อีกหน่อยก็น่าจะแก่ตัวแล้วเดี๋ยวเริ่มทำรอบใบที่4พร้อมกันนะครับ ท่านใดที่ตามมาตั้งแต่รอบใบแรกเนี่ยจนถึงรอบใบที่4เนี่ย เริ่มแล้วครับ ทุเรียนเริ่มจะสมบูรณ์แล้ว เริ่มจะสวย เหมือนอย่างที่สวนทำนะครับอย่างที่สวนทำโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะ ถ่ายทำคลิปให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกัน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่นะครับสวนลุงเลิศครับผมสวัสดีครับ